มามาครับมื้อนี้ ย่างหมึกย่างหมึก แม่ครัวของเรา สั่งมาจากบ้านเป็ดโดยตรง
ค่ะ
แม่ครัวสั่งมาจากบ้านเป็ด เอามาย่างหมึกโดยเฉพาะได้นี่
ของแซ่บของแซ่บ
นี่ มื้อนี้ได้ตูดหมึกกับข้างหมึกมาเอาหมอมาเบิ่งนะโบ
จ้า นี่แล้วจ้า
นี่
โอ้
นี่นี่นี่
เยอะเลย
คักคักเป็นหมอมื้อนี่กินนั่นน่ะเอาไก่มาให้เบิ่งเพิ่นเบิ่งนำนะ ได้ไก่มาจากไอ้นั่นละหอยอยู่ข้างเดี๋ยวค่อยอุ่นเฮา เขาสวนกวางครับ ได้ไก่มาจากเขาสวนกวางนะ
โอ้ไก่มีแต่ตัวใหญ่ๆของฝาก
ได้มาฝาก อืม ได้มาฝาก
เขาสวนกวางมาบัดนี้
จากเขาสวนกวางได้มาฝากจอดกับแม่บ้าน
ว้าขอบคุณมากเลย โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตาแซ่บ
อืมนี่เดี๋ยวกินก็ส้มตำ
โอ้
เดี๋ยวโบเอาไปบ้านตัวหนึ่ง
จ้าขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวย่างกินอยู่นี่สองตัว เดี๋ยวเอาไปไว้ไปบ้านตัวหนึ่ง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้ง ไอ้จอดของเราสิ ได้ยินแต่เสียงต่ำป้งเป้งป้งเป้งป้งเป้งอยู่ มากับทรงผมใหม่ได้มื้อนี่ อยากได้ทรงผมใหม่ซั่นว่ามาหังไม่มาหังซั่น มาหากันเลยจัดให้เบิ่งทรงผมมัน หน้าตามันก็กวนตีนเลยมันตัดผมกวนตีนนี่
เป็นไง
อันนี้ซีฟู้ดเหรอจ๊ะ อือหือ อร่อยปากลำบากตูดแน่มึงครั้งนี้
อยู่ไกลยังบ่ทันได้เซาอยากบาดดากอยู่
<laughs> อยู่ไกลกับเพชรแซ่บ สุดยอดคือเขา มาครับเดี๋ยวไปกินไอ้ย่างหมึกน้ำกันครับผม อันนี้ตำน้ำจิ้มก่อน อ้าวบาทนี่ได้ที่ระโบบาทนี่จัดเลยบาทนี่
เอาเลยป่ะจ๊ะ
ได้ที่เลยบาทนี่ เอ้ยแจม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 
อืม
เนี่ย เอามึงซิมมึงเพื่อน
อือหือ ยอด โอเคแล้วก็ชุบหนังขึ้น
เอา ทำโตๆเด้ เออ
อืม
มื้อนี้คือใส่สีแดงแรงฤทธิ์คักแต่ว่ามื้อนี้
ได้เลย เปรี้ยวหวานมันเค็มครบเลยเลย
ครบสูตร
คือบอกว่าแซ่บ
แซ่บอีกมื้อเนี่ย
มาเด้อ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 
อันนี้ก็นี่ยังก็
ไอ้ตูดหมึก
อันนี้เนี่ย
อันนี้ตูดเหมือนกัน
ตูด อ๋อมีตูดมือสองตูดฮะ
ตูดหมึก เป็นคางหมึก
ได้ยินแต่ในตำนานลองเบิ่งดู
ไอ้ตูดหมึกก็ดี นี่ละไอ้ตูดหมึกนะ
อื้อหืออันนี้สิเลยเนาะ
อืม
ไม่แย่งสิเลยเนาะ
เออเดี๋ยวอืม เป็นวงวงเลยไหนลอง
แว่นเป็นแว่น
อือหือมันก็น่าอร่อยอยู่นะ อืม สุดยอด
มันอยากซีดพร้อมเลยเนี่ย
สุดยอดสุดยอดแบบ แซ่บครับ
เขาย่างขายไม่ซ้ำเนี่ยซ้ำตูดหมึกเนี่ย ร้อยสามสิบนี่ แม่นบ่หมึกกล้วย
นี่นะ ไอ้กรุบกรุบเลยเลยเนี่ย อือหือ
เดี๋ยวเนี่ย ผักหอมเปรย์เนาะพันมาบ่
แม่แม่ป้าป้าตักน้ำแม่ใส่
เขาท่า
น้อยเดียวน้อยเดียว
อืมพี่กิน
โอ้สีสันแจ่ว
อืม นี่มันต้องกินคำยังไง
เออ เอากินหัวเดียวเดี๋ยว
อืม
ยายเอาน้ำ
เดี๋ยวเขาไก่แห้งไร นี่
มาได้น้ำหนูเนี่ย
มา
ยายพอน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันก็จะย่อได้ยังไงยุกไม่เข้าปากที่ละมีอย่างนี้พวก
นี่มันก็เข้ากัน
อืม
กินปะ
เอาเลย
สุดยอด เผ็ดสุดยอดอีหลี
กินกินคำเดียว
ในหม้อเรายังมีอีกเยอะ
พันพันพัน
เด็ดจริงๆวันนี้ เดี๋ยวกินก็ตำส้มบ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมไปตำส้ม
พันพันพัน
แยกกัน อืม อืม ข้าวใส่ด้วย
โอ้ครับ อืม อืม
เขาทาเป็นเรือ
อืม ออกกรุบเลยว่ะ ลองบ่
สุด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 เท่านั้นแล้วแนวนี้เนาะของปิ้งปิ้งย่างย่างทีนี่
มันใบใหญ่ๆมันห่อได้เด้ใบ
อืม เนี่ย หมึกนี่บ่ต้องมักอิหยังมากมายดอกเพราะมัน มันเข้มอยู่แล้วหมึกมันมีความเข้มอยู่แล้ว ใส่แต่
มันสีสันนะเชียว
อืมซีอิ๊ว
ซีอิ๊วขาวใส่แล้วก็
อ่าซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วดำเอาสีสันมันแค่นั้นเอง
ซีอิ๊วดำมันบ่บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น ภูเขาทองมันบ่
บ่
ภูเขาทองก็เข้มจ้ะ
เป็นไง
เฮ้ยแซ่บ
สุดยอดละตี มามามาครับ เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวจะเอามาตำเดี๋ยวจะตำส้มตำขึ้นแซ่บๆนัวๆ
พันกัน กรอบกรอบกรอบ
เข้า
โทรศัพท์
จ้ากินข้าวนำกันจ้า มามากินข้าวแลงนำกันจ้า
สวัสดีครับ สมาชิกใหม่ไอ้โยกสวัสดียัง
สวัสดีแล้ว
สวัสดีจ้าพูดเพราะๆดิ โอ้ บอกให้วางโทรศัพท์
ปึ๊บ
มากินก่อนลูกแล้วค่อยดู
วางก่อนวางก่อน
สวัสดีครับ
วางก่อน
มามา กินข้าวกินข้าว
กินไก่
มื้อนี้ วงใหญ่มื้อนี้ จะแซ่บ
อยากกินแมง
ตำบักหุ่งครับ
อยากกินแมงก็กินได้
นะ
กินได้แมง
ตำบักหุ่งเป็นไง แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
แซ่บ เนาะ ไก่ไม่มี
อืม
ได้เลยได้เลย
อืม
ตำ
แต่ละ
ไอ้ตำ
ว่าเอง เป็นไง สุดยอดละพี่
ใส่ปลาร้าสีเกตเอง
อืม
บ่มีตอนบ่ใส่ตอนพร้อมบ่
เบื่อใจ มีอยู่แต่เบื่อใจ มึกมึกมึก
อืม น้ำ
อืม
ต้องการ เบิดมื้อบ่ได้กินน้ำเพราะสามแก้ว
อืม
เหี้ย
คันว่าฮ้อนๆแล้วสันติ คือฮอดตู้เย็นอยู่บ้านนะ
เรียนเรียนเขามาเลยนี่
ไกลบ่ได้ก็มา สิเล่นใส่นั่งกินกินกับบ่แม่น
ว่ามันมีแนวแซ่
ไปก็ไปซ้อมไปนอนแพ้ก่อนแล้วกู ไปฮอดนางนั้น คือเห็นเมียจอดมาอยู่เอ้าไปมา
อร่อยไหม อร่อย กินเยอะ
อร่อยยังไงอร่อยตั้งนี้
ๆอืม
สุดยอด
กัดปากเจ้าของมันเป็น มันกัดปากเนี่ย อื้อหือ อะไรอะลูก
นั่งดีๆติดกระเป๋าด้วย
อย่างติดฟัน ออกอย่าง
รวมกับพ่อสื่อลูกไก่เขา
อืม
เนาะ
เนี่ย
กินแล้วเหรอ
ข้างนอก ข้างนอกบ่มีใช่ป่ะ
ดื่มน้ำหน่อยดิ
ออกมาถนนบ่มี
มีแต่ว่ามันบ่ได้ขายแบบ
มีแต่ใบขายสามตัวไง
เออหนูไปนอน
มันจะ รับจากข้างในมาขายข้างนอก
รอในอู่นะคะ ไม่ได้เอามาผ้าห่มอยู่บ้าน
บางอย่างมันก็ยังบอกเลย
ตัวอร่อยฟรีนะ
มันเปียก
ร้อยสามสิบห้า
ข้างนอก
มันเปียก
อืม
คันคันสิซื้อข้างในน่ะได้ซ้ำนี้แต่คันไปซื้อข้างนอกบ่ได้เด้
อืม
คนสิขับรถ พาเที่ยว
เจ้าของธุรกิจมันก็บอกอยู่ ที่อยู่ในเขาสวนก่อนถูก
อืม
แล้วนาเขาเอารับต่อมาขายต่ออีก
เนี่ย
ครึ่งครึ่ง ถ้าคิดว่า ไปซื้อข้างในสิแพงอ่ะ บ่แม่นเพราะว่า
นี่
บางคนน่ะซื้อจากข้างนอก
อืม
เอาไปข้างใน
ข้างในยังเสือกว่าอืม
ไม่มึงไม่ไม่เลยบอก ทุกคนคือ
พริกไหม พริกหน่อยพี่เราไปทำข่าว
อืม พอดีเลย
ของคุณมัน แบบเหี่ยวเนาะ
เพิ่ม
อืม
มันบอกเฮียว่า
มันประกอบ
ตากแดดไว้หลาย
แล้วมันกรอบๆหนึ่งครับ หุงนะ มันเหี่ยว
เป็นอย่างนั้นก็แล้วใส่ซองไว้ก็
มัน
เหี่ยว
แข็งไว้ก็
ซุ้มผู้เฒ่าอยู่บ้านเขาก็มากินเพิ่มต่ำ
มันออกหวานๆเนี่ย
อันนี้เดียว
มันเหี่ยว มันบ่หวาน
ก็แตกต่างกัน
อ่ะมันมันเหิมมันแก่เลย อันนี้มันอ่อนนะ
เออมันกระกรอบ
แม่นติ กูบ่มักเพิ่ม ต่ำ
แถวบ้านน่ะมัก ใส่ปลาแดกตอนพอ
อืม
ที่บอกโอ้สดกรอบ
อืม
ตำแล้วมากรอบ หวาน เดียว
อืม เอาให้มันนี่แหละ
อืม จ้างเอาจริงที่กูซื้อ
ตัวหน่อยไปใช้ไหม
ดักแด้ ดักแด้ตรงนี้
เริ่มตัวไหมบ่แม่นบ่
อืม
ไม่หม่อน แม่นบ่ เอาไปถือ ดักแด้ขอนแก่น มาขอนแก่นต้องไปกินดักแด้
ไปที่หายอ่ะ
รถไฟได้กินรถ
คือมื้อนี้ เขาฟิต นี่ฟิตสาย บ่ต้องรอ
ต้องรอดู
อืมบ่ต้องรอฤดู
ตอน
ถึงรถไฟตกตับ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 ฮอดขอนแก่นอุดรแล้ว
อืม
ถุงเย็น
อืม
ปลาเย็น ไก่ย่างเออกวาง ดักแด้มาแล้ว ตอนฮอดขอนแก่นน่ะ
อืม
ทำไมได้กินนะ
ถึงเมื่อไรลูก
ยี่เกมีรถไฟผ่านบ่
มี
สายใต้ สายอีสานใต้
สุรินทร์ศรีเกษมีเบิดแหละ
เรื่องที่เจ็ด
อืมสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีเกษมีเบิด
นึกว่าแม่ อุดรหนองคาย เห็นนี่
ฮะ
นึกว่ามาตั้งแต่กรุงเทพแล้วมาหนองคายจังเดียว
มันก็มี
อย่างวะ ที่ผ่านมาฟัง หัวไก่
อ่า
หัวไก่
กุ๊กกุ๊ก
หัวไก่กุ๊กกุ๊ก
อืม
เนี่ยเอาลงมาของมึง
หัวไก่กุ๊กกุ๊ก
เป็นหัวไก่ก็เตะสุดยอด
เนี่ยตื่นแต่เช้า
ต้นหัว
เขา เขาว่า
เก่ง
สมองไก่ตื่นแต่เช้า
หัวไก่
จุ๊บจุ๊บ
แจกไปเลยหัวไก่กระเด็น
โอ้ย
คนคน
ไหวแล้ว
พอดีพอดีพอพอพอ
ไก่ย่างไหมจ้าไก่ย่างไหมจ้าร้อนๆจ้า
พายเย็นมาแล้วจ้าพายเย็นมาเย็น นอนอยู่ก็ได้ตื่น
อืม
บ่ตื่นก็เราตีนเกียร์รถไฟ วางทางมัน
คิด
นั่งรถไฟไปเลยนอน มันเป็นอย่างไรงานขาหนูคือ
หัวใจหัวใจหูจักเลย
แล้วก็กาแฟโอกิน
มันต้องลงตู้นอน ลงตู้นอนมันก็จะไม่นอน
ต้องมากับเบียร์เย็นๆพายเย็นบ้าง
บ่เคยขึ้นรถไฟ
สุดยอดเลยไป
บ่ค่อยทำบาปเลยไปถึงจะ บี ที เอส
ผมมักกินเหล้ามักสูบยาแล้วคือรถไฟอย่างเดียว
ขึ้นไปแป๊บเดียวฮอดแล้ว รถไฟฟ้า
กินเหล้าร้องเพลงกันเถอะนะ
นี่เราเบียร์ขายเลย
ตีกันทั้งรถไฟฟัง นะตำรวจสายตรวจไปตรวจบัตรเขายังโยนลงรถไฟเนาะหายสาบสูญหมดเลย เดี๋ยวที่กูไม่ดูมันฉี่เขาเนาะ
ไป
เขาทายอยู่ในตำสมเนาะ
แซ่บเลย อืม แซ่บ
อืม ตำสมนี่สุดยอดเด้น้องจอด
ไปถึงหัวไก่มือ แซ่บอ่ะ อร่อยครับสุดยอด
นี่คือตาหวานเถอะวะ
ไปแล้ว
เต็มคาราเบลแล้วนะ
เทิงหมึกเทิงไก่ ดักแด้
ส้มตำ
ส้มตำ
ขอเอามือลุยเลยนะ
คุยเลย
คุยคำนี้เลยครับ
อืม
อืม มันก็หวานก็บอกหุ่งเฮือเลยเฮ้ย
อืม หวานหวานคือกัน แซ่บแซ่บน้องกัน มื้อนี้กินข้าวหลายคนครับแซ่บครับ เทั้งลูกเทั้งหลานเทั้งหมู่
อ่ะ สวัสดีไวๆครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดี
เขาก็ปล่อยกันนี่แหละแม่ แม่ไม่อยากให้ปล่อยแม่
ลิงสองตัวแม่วะปล่อยออกมาแล้วบ่อยากเข้าฝูง แล่นออก
อาทิละ
เอาขึ้น กินน้ำห้องไปเอาขึ้น
เขาปั่นเห็ด
คนนิ่ม หมาหมาเราทำไมไม่ขนนิ่มแบบนี้วะ
อาบน้
ป้าไปเอาอะไรมาสาดหลังมา เนี่ยคนนิ่มเนี่ยอย่างนี้นะ
แล้วเจ้าเจ้าผมหมาดิ เดี๋ยวเราของคนมันคนละอย่าง
ำของคนได้อยู่เป็นไอ้
มันบ่หนุ่ม
ธรรมดา
มันบ่หนุ่มทำของมัน
แต่มันว่าของมันก็ต้องเป็นสีชมพูมันหอมแล้วก็นุ่ม
คือหอมมันนุ่ม
แต่ละผมสีชมพู
ชมพู่
ของหมาเลย
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
นี่เห็นกองนิดหน่อยนี่
ไปหา
กินบ่เบิดเลยนี่เขา
อยู่บิ๊กซีมันบอก
รถตัดก็ได้เซเว่นก็ได้
ได้ได้ได้เป็นสีชมพูของหมา
สีเขียวมันบ่ค่อยหอมสีชมพูสีชมพูหอมกว่า
ซื้อมาอยู่พวกนี่จับมันนิ่มดี
งามนะ
นิ่มดีสามารถพร้อม
กระจิบกองเขาหน่อยขาแม่บ่ขาแม่ได้น่ะ
ยัง
บ่เบิดเนาะ
ยังยังอยู่นี่ยังยังอยู่
แต่ว่าของจอดมันบ่คือเก่า
มันกระติบอะไรน้อยอันนั้นนะ
ไม่ครับรถไปบ่
อ่ะ ไปบัดนี้อิ่มละ คลิปนี้ก็สิได้
พูดนะ มึงไม่กินคนเดียว
คลิปนี้ก็จะได้ไว้ซ้ำนี้แหละครับผมโอ้มื้อนี้แซ่บหลายส้มตำกับไก่ย่างเข้ากันปานนี้หมึกย่างอีก
สุดยอด
เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายพอกันคลิปหน้าจ้า
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งหลักฐานแล้วรถกระดูกมันผู้เดียว
<laughs>